อีกแล้วครับ แม่กัดฉลาดอีกแล้วครับผม อุ้ยเฮ้ยเหมือนเห็นปลาอยู่ใต้น้ำครับ นี่ อู้ นี่ครับ อุ้ย ชะโด อุ้ย คันนี้คันหักเลยครับ เฮ้ย ดู ดูครับดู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  ผัดคะน้าร้อนๆราดกับข้าวสวยนะเปรี้ยว
ค่ะ
อือหือ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พามา ปักเบ็ดล่าปลาชะโดกันนะครับมีเบ็ดมาเก้าคัน ปักเบ็ดชะโดเนี่ย ต้องปักคันให้แข็งหน่อยนะครับ เพราะว่าบางตัวดึงแรงเนี่ยเดี๋ยวคันจะหลุด คันนี้เหยื่อปลาช่อนนะ ก็ตอนนี้เนี่ยใกล้มืดแล้วนะครับเดี๋ยวช่างเล่ตัดไปที่คันนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกู้ครับ ช่วงประมาณสักทุ่มครึ่งสองทุ่มอ่ะตอนนี้ขอตัวไปปักเบ็ดให้ครบก่อนนะครับ มาครับผมได้เวลานะ ช่วงค่ำมา เลาะกู้เนี่ยเหยื่อไม่มีมาเปลี่ยนด้วยนะครับ มีแค่ตอนมาปักเท่านั้นเองเก้าตัวเก้าคันเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับคันนี้เหยื่อยังอยู่นี่ คันสุดท้ายครับ โอ้เรียบร้อยเลย สามคันสุดท้ายนี่ โดนฮุบเหยื่อไปหมดเลยครับ เท่ากับพรุ่งนี้นี่เราเหลือ ได้กู้ประมาณหกคันนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับพรุ่งนี้มาเจอกัน รอบเช้ามาดูนะทุกคน หุย คันนี้คันหักเลยครับ เฮ้ย ดูเว้ย ตัวอยู่หรือเปล่าครับนี่ ปลายคันมุดจมน้ำไปนู่นครับ มา โอ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ครับ ดู นี่เดี๋ยวจับเชือกให้ดูครับ โอ้ย เบ็ด ขนาดห้าทับโอนะ ตาหักคู่ไปเลยครับนี่ โอ้โห ยังไม่โดนนะทุกคน แม่ดุจัดครับ คันหักเบ็ดหักแถมเลยนี่ โอ้โหรอบเช้ามา เสียคันเบ็ดแล้วครับนี่ดูรอยหักเลย แม่เบ็ดมันเป็น ไม้ไผ่แห้งเก่าแล้วด้วยครับมันก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่แต่สายยังเชือกยังดึงอยู่นะนี่ แม่ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัวทุกคน ต่อไปมาที่คันนี้ครับ เฮ้ยเหมือนจะมีดิ้นนั่นน่ะ อุ้ยโดนโดนทุกคนเห็นปลาแล้วลุงนะ นี่นี่นี่ แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่นะนี่ครับ อุ้ย ชะโด นี่ แม่ ได้มาตัวหนึ่งครับ แต่ไซส์อย่างนี้นี่ ไม่กัดเบ็ดหักแน่ครับไอตัวที่กัดเบ็ดหักเนี่ย น่าจะต้องใหญ่กว่านี้เยอะครับนี่ มาแล้วตัวแรกชะโดรอบเช้าครับ ดูลำตัวนะ สวยอยู่ครับนี่ ตัวนี้น่าจะสัก ห้าขีดหกขีดครับเป็นชะโดเล็กๆฮะได้ตัวหนึ่งก็ยังดีครับผม แม่แต่เสียดายคันหักเบ็ดหักอย่างเดียวครับผม ต่อไปมาดูคันนี้นะ อีกแล้วครับ โอ้โห นี่ เกี่ยวหัวเกี่ยวหางกัดตรงกลางอีกแล้วครับ ต่อไปมาดูที่คันนี้นะครับ เฮ้ยคันนี้คันโน้มลงไปหน่อยนึงนะนี่ โดนหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเห็นปลาอยู่ใต้น้ำครับ นี่ อู้ติดติดติด แม่แต่ตายนะ โหย แต่ไม่ใช่ชะโดด้วยครับทุกคน ปลาช่อนปลาช่อน เนี่ย ตายตายตาย โอ้โหตายขาวเลยครับ ดูย โอ้ ปลาช่อนไซโลนะนี่ แม่เสียดายครับตาย โอ้ยแต่เหงือกยังออกชมพูอยู่ใช้ได้ ไม่ถึงกับสิทธิ์ครับนี่ แม่ดู โอ้โหน่าจะติดโลครับตัวนี้ อ่ะได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว แม่ใหญ่ครับใหญ่ ก็มาสรุปคลิปกันนะครับคลิปนี้ได้ปลาช่อนใหญ่ตวงกับชะโดตัวหนึ่งนะนี่เดี๋ยวเอาปลาช่อนมาชั่งกันครับ น่าจะติดโลเหลือเกิน นี่ อุ้ย เดี๋ยวนะ โลสี่ครับ ตัวนี้นะ โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ อ่ะ คลิปนี้ก็ได้กันสองตัวก็พอได้กับข้าวนะครับแล้วก็นี่มาดู เบ็ดหักเลย เบ็ดคันที่หักนะครับช่างเดชเด็ดปลายมาแล้วก็เอากลับมาบ้านเนาะ มาถ่ายให้ดูอีกรอบครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะใหญ่ขนาดไหนนะคลิปนี้โดน ชะโดใหญ่เล่นงานครับผมแล้วก็มีกัดเหยื่อขาดไปอีกคันนึงเนาะ ก็ เดี๋ยวขอตัวรวบรวมเหยื่อแล้วกลับไปล่าใหม่แล้วกันนะครับ ได้สองตัวนี่ก็พอกินละเดี๋ยวผมจะเอาปลานี่ไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม วันนี้เข้าครัวกับสาวหนองคายนะครับ สาวหนองคายกำลังจะทำเมนูอะไร
ผัดคะน้าปลาชะโดเค็มค่ะ
เริ่มจากก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าคะน้าปลาชะโดเค็มของเปียวเนี่ยปรุงรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่อะไรไปบ้างครับ
ใส่ชูรสผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลค่ะ
ปลาชะโดเค็มเราเอาไปทอดแล้วก็ฉีกเอาแต่เนื้อใช่ไหม
ใช
ตบกระเทียมใส่เรียบร้อย
่ ค่ะ
อ่ะรอลงกระทะอย่างเดียวครับ นี่ วันนี้จัดเมนูชะโดให้กันอีกแล้วนะ <laughs> เมนูนี้เราก็ทำกินบ่อยนะเปรี้ยว
ค่ะ
ผัดจนผักคะน้าสลบสลบเนาะ
ค่ะ
จากนั้นใส่
ซีอิ๊วขาวค่ะ
อ่า ซีอิ๊วขาว สุดท้าย
ซอสหอย
ซอสหอยนางรมเยอะๆเนาะ
ค่ะ
ผัดแบบนี้ต้องใส่ครับ ดูครับดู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  เมนูเด็ดเมนูอร่อยอีกแล้วครับผมแม่ ผัดจนน้ำงวนๆนะเปรี้ยว
ค่ะ
แม่น่ากินเหลือเกินครับ แบบนี้เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วยกเลย ผัดคะน้าปลาชะโดเค็มครับผม น่ากินมากๆเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ คุณยายเตรียมเครื่องให้นะ <laughs> แต่งตัวสวยนะยายวันนี้ ผัดคะน้าร้อนๆราดกับข้าวสวยนะเปรี้ยว
ค่ะ
อือหือ มา
นี่ค่ะ
<laughs> เอาเลยเอาเลย
นี่
ผมผม
นี่
<laughs>
อืม
เป็นไง
อร่อย
ผักคะน้าเนี่ยเราไปซื้อมาจากบ้านที่เขาปลูกขายเองเลยนะเปรี้ยว ไม่ได้ซื้อตลาดนะครับไปซื้อจากแปลงเลยอะ่ะผักมันจะกรอบเนาะ แล้วก็ชะโดเค็มเนี่ยคุณยายเอามาทำ เค็มเท่าไหร่สองแดดใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็เอามาทอดแล้วก็เอามาฉีกโรยคะน้าแล้วก็ผัดนะเปรี้ยว
ค่ะ
เมนูนี้นี่ร้านข้าวต้มชอบ มีขายใช่ไหม
ค่ะ
กินกับข้าวต้มก็อร่อยเนาะ
อืม
อ่ะ กลืนน้ำลายแล้วครับ มาปิดคลิปกันดีกว่านะคุณยาย
จ้ะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
นี่ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ฮ่าฮ่า <laughs> บายบาย
บ๊ายบาย